ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นมีฐานะ
ครับ
การเงินมั่นคงพ่อผมทำงานรับเหมาก่อสร้างตอนที่ยังเรียนยังอยู่วัยเดียวกับน้องๆนี่แหละนะครับ เรียนดีนะครับเกรดเฉลี่ย สามจุดห้า สามจุดหก
โอ้ ยทำไมถึง ถึงพลิกมาตรงนี้ได้ครับพี่
พ่อถูกโกงค่ารับเหมาก่อสร้าง เห็นแม่ร้องไห้เห็นเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันก็ด้วยเรื่องนี้ ก็ตัดสินใจบอกว่าถ้าเขาโกงเราก็จะไปเอาคืน ก็หันหลังให้การเรียนตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นเลย
อ่า
ออยู่บนเส้นทางของนักเลงตลอดตอนนั้นเริ่มเล่นยาเสพติดเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มเปิดใจให้แล้ว เสพยาไปด้วยแล้วก็ทำงานแบบนี้ไปด้วยคืนหนึ่งได้เงินก็เยอะนะครับจากการพนันกินเที่ยวใช้จ่ายเรื่องเพื่อนฝูงซื้อยามาเสพนะครับแต่ว่าเพื่อนเยอะก็ซื้อมาเยอะอาจจะเป็น ห้าหกร้อยเม็ดยาบ้าสาเหตุที่ถูกจับก็เพื่อนกันอีกนั่นแหละวันนั้นเพื่อนกันปกติก็โทรคุยกันอยู่ประจำอยู่แล้วมียาหรือเปล่าเขาโทรมาหา ก็โอเคมีอยู่พอดีก็เอาไปให้ ก็ขับรถไปก็ตำรวจ เข้าจับ
ดักจับดักจับใช่ไหมครับ
อ้าวเหรอ
ค่อนข้างจะโชคดีนะครับที่เป็นคดียาเสพติด โดนจับมาแล้วก็ เข้ามาบำบัดนะครับ
ยังมีโอกาสใช่ไหมพี่
มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมถ้าวันนั้นวันที่เรามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครบในชีวิตนะครับเรามีความคิดพี่ก็คงไม่ต้องมา ตกอยู่ในสภาพแบบนี้
ค่ะอยากให้พี่ฝากอะไรข้อคิดถึงน้องๆเยาวชนแล้วก็กลุ่มเสี่ยงแล้วก็กลุ่มที่เสพอยู่อะค่ะ
ถ้าน้องยุ่งกับยาเสพติดวันไหน นะครับน้องเตรียมตัวต้อนรับความเสียใจได้เลยนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่ที่จะทำลายชีวิตเราชีวิตเดียวนะครับ ทุกๆชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเรา มันทำลายหมด นะครับยา
คืออยากถามว่าถ้าจะชวนพี่ๆออกไปทำความดีอะค่ะจะมีความเป็นไปได้ไหมคะที่พี่ๆจะออกไปทำกิจกรรมกับเราอะค่ะ
ต้องรอสักสองปีก่อนชีวิตผมนะครับถามว่าเลวมาเยอะไหมมันก็เยอะนะครับถ้ามีสักครั้งที่จะทำอะไรดีๆคือให้แก่สังคมได้แม้เพียงครั้งเดียวนะผมก็จะไปทำ
ผมว่าจะเป็นกำลังใจพวกพี่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ให้ครบแล้วก็ออกมาทำสิ่งดีๆให้แก่สังคม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คนที่เขาติดคุกมาก่อนน่ะ อยากให้เปิดใจพวกเขาครับคนเราผิดพลาดได้ทุกคนเพียงแต่ว่าเรามีโอกาสให้เขาหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสพวกเขาอ่ะเขาพร้อมที่จะ พร้อมที่จะทำดีพร้อมที่จะทำอะไรดีๆให้แก่ประเทศชาติอยากฝากตรงนี้ว่าให้โอกาสเขาครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกง เรามาศึกษาหาข้อมูลพร้อมปฏิบัติการจริงครับ เพื่อแก้ไขปัญหา
คอลเลกชัน
คอร์รัปชัน ซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ที่ไหนครับ
ที่นี่นะครับณเดชน์
นี่ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ ตอนนี้พี่โจเขาอยู่อย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะ วางใจพวกเราได้
ผมพี่โจวางใจได้
เหรอ
ฉันรู้ว่าเธอต้องผจญและเธอทุกข์ทน
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ศูนย์สาธารณประโยชน์และประชาสังคมนะครับ แล้วก็องค์กรเพื่อความโปร่งใสแห่งประเทศไทย ซึ่งองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ ก่อตั้งโครงการโตไปไม่โกง ซึ่งเป็นองค์กรที่มีจุดประสงค์มุ่งหมายเดียวกับเราเลย
ท่ามกลางผู้คน ในโลกที่มันวอกวน
กลุ่มพวกเรากลุ่ม ดี หนึ่ง นะครับเป็นกลุ่มที่ต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งเราก็เหมือนกับว่ามีจุดมุ่งหมายแล้วก็มีมุมมองเหมือนกันเลยว่าเหมือนกับว่าปัญหานี้มันต้องเป็นแก้ไขที่เด็ก
ในแต่ละปีที่มีการจัดลำดับเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงทำไมถึงเป็นสีแดงเพราะว่าเมื่อเทียบกับคะแนนปัญหาคอร์รัปชันแล้วเนี่ยประเทศเหล่านี้บอกว่ามีมีปัญหามากอยากให้น้องได้ดู ผลที่มันเกิดขึ้นจากปัญหาคอร์รัปชันนี่ที่ไหนคะ โฮปเวลใครเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าบ้าง ยี่สิบปีผ่านไปมันก็ยังไม่เกิดขึ้นปัญหาหนึ่งก็คือเพราะว่าถูกคอรหาว่าโครงการนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน
หาแนวนี้น่าน่าจะเกิดในหลายประเทศมากๆเลย
ในหลายประเทศใช่เคยได้ยินเชอรี่แอนไหมคะเขาก็เป็นคนที่โชคร้ายนะก็ถูกฆ่าทีนี้ความน่าเสียใจยิ่งเกิดขึ้นมากไปกว่านั้นเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าแพ้
อ่านเจอข่าว
แพ้เกิดขึ้นได้ยังไงถ้าคนที่มีหน้าที่เนี่ยเขาไม่สมยอมถ้าเราเป็นลูกของคนที่ถูกกล่าวหาล่ะเราจะรู้สึกยังไงคุณพ่อของเราชีวิตหายไปอยู่ในคุกตารางต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรแล้วการที่จะกล่าวหาอย่างนั้นได้แปลว่าต้องมีพยานพยานก็ซื้อได้คนที่ทำสำนวนก็ซื้อได้อะไรหลายๆอย่างแล้วอย่างนี้มันก็คือการใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมคนเป็นเหยื่อก็คือคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า boss of the boss คือเจ้าพ่อของเจ้าพ่อคนนี้ เป็นคนที่ซื้อธุรกิจหลายๆอย่างทั่วโลกเป็นคนที่ตำรวจ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวที่สุดแต่ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ทั้งแรงงานและค้าผู้หญิงเรื่องธุรกิจทางเพศนะคะที่เห็นในประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยแต่ทำไมจับเขาไม่ได้เพราะเขาเลี้ยงคนที่มีอำนาจไว้เยอะรวมทั้งนักการเมืองพี่เลยอยากให้เห็นเนี่ยคำภาษาอังกฤษเนี่ยคอร์รัปชันมันคืออาชญากรรมต่อความเป็นมนุษยชาติอะนะคะมันคือการทำให้ชีวิตคนมันเลวร้ายลงและสิ่งสำคัญที่มันมันเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะมันเป็นเพราะว่า เราส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา บ้านเมืองเรามีปัญหาเรื่องนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราลองนึกทบทวน สิ่งหนึ่งที่เด็กๆไทยควรจะมีคือบางทีเราเห็นแต่คนเป็นฮีโร่คือดาราซุปตาซุปตาใช่ไหมแต่ทีนี้อีกคนหนึ่งที่นอกจากซุปตาในหัวใจแล้วเนี่ยคนที่มีคุณประโยชน์ คนที่ไม่เห็นแก่ตัวคนที่เสียสละเพื่อสังคมเนี่ยมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจพวกเราได้ด้วย แล้วมันก็จะห่างไกลจากเรื่องของการโกงนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงทำหลักสูตรสำหรับประถมสี่จนถึงประถมหกนะคะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเราอยากจะขอหัวคิดความช่างคิดของเขาเนี่ยแหละบวกกับจิตใจเนี่ยมาช่วยกันออกแบบว่าสิ่งที่ควรจะใช้สำหรับเด็กป สี่ ถึงป หก นี่คืออะไร และสิ่งหนึ่งที่เป็นไปได้อย่างสื่อที่เขาทำเรื่องการ์ตูน God Star เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆอาจจะได้เอาได้เอามาใช้ในหลักสูตรของเราก็ได้ค่ะ ก็ได้ร่วมมือกันนะคะ ได้ขยายเครือข่าย
เป็นโครงการที่แบบเขามีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายเหมือนกับเราเลย คือเขาต้องการที่จะเหมือนกับประกาศสงครามกับคอร์รัปชันหลายคนอาจจะมองนะครับว่าแบบการที่มีโครงการสองโครงการเนี่ยที่มีจุดมุ่งหมายคล้ายๆกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่า แต่มันตรงกันข้ามมากๆ การที่มาคุยแล้วก็แชร์กันอย่างเงี้ยมันกลายเป็นการที่แบบการจับมือกันของโครงการที่มีจุดประสงค์เดียวกันพอมารวมกันเนี่ยมันจะได้อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเหมือนอย่างที่เราเคยบอกว่ามนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งเมื่อรวมกันจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ตอนนี้มนุษย์คนหนึ่งกลายเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่รวมกับองค์อีกองค์กรหนึ่งคือตอนนี้คือข่ายเราเหมือนยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วครับ
นอกจากจะได้แชร์ปัญหาคอร์รัปชันร่วมกันแล้ว งานนี้น้องๆยังได้พี่ๆที่มีเป้าหมายเดียวกัน มาเป็นเครือข่ายเพิ่มขึ้นอีกด้วย ว่าแต่ตอนนี้เราตามไปดูทีม D สอง ลงพื้นที่หาข้อมูลกันบ้างดีกว่าครับ
นี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ประสบปัญหานะครับการตั้งครรภ์ของเด็กวัยรุ่นนะครับจากการศึกษาในพื้นที่ก็พบว่าหนึ่งพ่อแม่สื่อสารเรื่องเพศกับลูกได้น้อยลงลูก เรียนรู้เรื่องเพศจากสื่อยุคดิจิทัลทำให้การเรียนรู้เรื่องเพศไม่ถูกต้องเหมาะสมนะครับทำให้เกิดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรในพื้นที่นี้นับว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่มีโครงการดีๆของน้องนะครับน้องดีสองนะครับเข้ามาในพื้นที่มาได้รับรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงในพื้นที่
น้องคนนี้จะเป็นสะใภ้เป็นพี่สะใภ้เขาแล้วก็คนนี้เป็น ลูกสาวของบ้านนี้นะคะก็น้องคนนี้ ตั้งท้องระหว่างที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก นะคะ แล้วก็น้องนี่อยู่ม สอง แต่ก็ออกจากโรงเรียนมาด้วยเหตุอันเดียวกันก็คือตั้งท้องก่อนนะคะน้องๆมีอะไรถาม
ก็นี่ก่อนนะลูกสะใภ้ก่อนไอ้เจ้าลูกชายก็บอกว่าอยากได้ลูกแต่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยอะไรก็ตกอยู่ที่แม่หมดเลย
แล้วเราตัดสินใจบอกแม่ตอนไหนคะหรือว่าผู้ปกครองเรารู้ตอนไหน
ผู้ปกครองรู้ตอนประมาณห้าเดือนพ่อกับแม่เสียใจแม่ร้องไห้
การที่น้องแบบตั้งครรภ์โดยที่ไม่พร้อมนะครับน้องสูญเสียอะไรบ้างครับ
หลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น การเรียนหรือจะเป็น อายุต้องเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยจากที่เคยเป็นมาเมื่อก่อน
ถ้าสมมุติว่าลูกน้องทั้งสองคนเนี่ยโตขึ้นแล้วครับ น้องจะสอนสอนลูกน้องไหมครับว่าอย่า
คงบอกคงต้องบอกค่ะเพราะ ประวัติก็มีอยู่แล้วเนาะแม่ก็เป็นมาแล้วให้ลูกเป็นอีกคนนึงก็คงไม่เหลือแล้วค่ะคงต้องบอกอยู่
ดังนั้นน้องก็ต้องอยู่ใกล้ๆเขานะฮะแล้วคอยสอนเขา นะอย่าทิ้งเขาไปไหนนะ
พี่ขอถามว่า ตอนที่น้องยังเด็กอยู่ทำไมถึงน้องคิดถึง อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนครับ
ผลมาจากก็ การอยากรู้อยากเห็นอยากลองทุกอย่างค่ะ มันก็เกิดขึ้นกับตัวเอง
ถ้าทางน้องๆ D สองของเราจะอินกับเรื่องราวทำเอานิ่งกันเป็นแถวเลยทีเดียวครับแต่จะเป็นอย่างไรต่อไปพลาดไม่ได้ช่วงหน้าครับ
สองมือจะทำพร้อมหัวใจ